ทับทิม อัญรินทร์ขอพูดความจริง เรียกได้ว่าเป็นดารานักแสดงและนางแบบมากความสามารถที่หลายคนรู้จักกันเป็นอย่างดีค่ะสำหรับคุณทับทิม อัญรินทร์นางเอกสาวคนดังที่โลดแล่นอยู่บนเส้นทางสายบันเทิงมาอย่างยาวนาน และมีผลงานสร้างชื่อเสียงมากมายค่ะ เรียกได้ว่าทั้งสวยและเก่งกันเลยทีเดียวสำหรับดาราสาวทับทิม อัญรินทร์ที่นอกจากงานการแสดงฝีมือปังแล้ว การเรียนก็เพิ่งความปริญญาเอกมาให้กับครอบครัวภูมิใจอีกด้วยแต่งานนี้เจ้าตัวดันถูกตั้งคำถามว่าเป็นด็อกเตอร์เพราะไม่เคยไปเห็นไปเรียน เจ้าตัวเลยออกมาเคลียร์ประเด็นดราม่าในรายการโต๊ะหนูแหม่มเอาไว้ว่า เราเรียนจบปริญญาเอกด้านการจัดการ ซึ่งก่อนหน้านี้เราเลือกมหาวิทยาลัยเยอะมาก แต่ตัดสินใจที่เป็นเองฟิลิปปินส์เพราะว่าเราอยากได้ภาษาและก่อนหน้านั้นเรามีโอกาสไปรับรางวัล และคนที่นั่นน่ารักมาก ต้อนรับเราดีมากๆค่ะ เราก็เลยอยากไปเรียนรู้วัฒนธรรมของที่นั่น รวมไปถึงเรื่องค่าใช้จ่ายมันก็ไม่ได้สูงมากขนาดนั้น ซึ่งเราใช้เวลาในการเรียน 2 ปีครึ่งในการเรียน ซึ่งตั้งแต่เรียนมาเราไม่ได้ไปแตะมหาลัยเลย เพราะในช่วงนั้นเป็นโควิด ไปอีกทีคือรับปริญญานั่นเองค่ะ